หมุนได้ได้โจ ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ไหน
เรา กำลังอยู่เส้นทาง จะไป
ตามมาได้
ผาม่านนะครับ The Rock View Point ก็จอดเข้าห้องน้ำ
เอา
ตามมัธยาศัย
ตรงที่เขาไปตอนนั้น มาเสียนี่วะ
แม่นแม่นครับเขาย้อนกลับมาเขาย้อนกลับมาจากจากหลักเศร้าลงมาหลักเศร้าลง
เราเศร้าเขากลับมาหนีกันวะ
แม่นแม่นครับ
ที่ที่ โอ้ตอนเขาไปเขาออกคุณ
แม่นครับ
แล้วก็วนมานี่
แม่น
โอ้
ตอนนี้หาปั๊มปตทไม่เจอนะครับ
เอาไปเดียวเขาก็วนไปทางคุณเป็นบ่
บอกเขากลับทางเก่าเด้โจทางวุ่นวุ่นกลับทางไม่เลยไกลเด้
แม่นบ่
ไปเดี๋ยวก็ได้มาหนึ่ง ทะเมนเข้าไปก่อนไอ้ เขาโรงแรมมันเดอะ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 ล็อกวิวพอยต์ ถึงไหนบน
ทางไม่ค่อยมีรถนะครับ แต่รถบรรทุกเยอะ ถือว่าเป็นทางที่จะวิ่งไปหลักซาว เพื่อจะวิ่งเข้าเวียดนามไปได้ อีก ยี่สิบ กิโลนะครับ จะถึง The Rock View Point ช่วงนี้พักเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำไม่มี
อันนี้ก็คือ
ปั๊มไม่มี
ว่าที่ ยกเลิกนะ เขาเสียตอนใดก็จังอันนี้กันแต่มันมัน แต่มันมีหมองพักอะพักกูโลด เนาะ
ตอนนี้เราอยู่ผาม่านนะครับ สปปลาว แขวงคำม่วน The Rock View Point เป็นจุดดูวิว ของภูเขา ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือเป็น zipline นะครับ ใช้เวลาเล่นประมาณ สอง ชั่วโมง ก็คือก่อนเล่นต้องมีการอบรม ซึ่งจะมี staff คอยอบรมให้ ค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งท่านประมาณ หนึ่งพันกับห้าสิบ บาทนะครับผม ใช้เวลาเล่น สอง ชั่วโมงเลย สำหรับใครที่จะมาเล่นก็ควรจะเผื่อเวลาในการเดินทางด้วย ถ้า จะเล่นก็ถ้า พักที่นี่ด้วยนะ จะมีส่วนลดในการเล่น zipline ให้ เรามาถึงตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับ ใช้เวลาเล่น สอง ชั่วโมง มันก็จะนานค่อนข้างจะนานเกินไป ก็กำลังพิจารณาอยู่ ว่าจะเล่นดีไหมนะครับ ภายในก็จะมีห้องอาหาร สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ สวยครับ ก็อยู่ในคาเฟ่ของ The Rock Viewpoint นะครับ ก็เราสั่งออเดอร์เป็นกาแฟ
ไอ้
ลูก
สมคือกันบ่
ตอนกลางวันนะคะเนี่ยตอนกลางวันนะคะ
อ๋อ เอาสมแห้งนะครับ
ลูก ลูกทัวร์ ลูกทัวร์พี่เดียจะ
ครับ
จะรอ
โจ้ช็อตเดียวจริงนี้สองช็อตไปเลย
โอ้ยสองช้อน
บอย
ไม่ได้ไม่ได้มือแรกมันมีมือนึง
โอ้ยโอ้มันไม่ได้ขับรถเนาะ
แหมโอ้
ทุกบาทปะเดี๋ยว เออเข้าใจ ไอ้ใจน้ำเด้อ
เอาให้พี่เดียให้พี่เดียจ่าย
ใช้ร่วมกันกัน
มันไม่อยู่หาเมืองให้พี่เดียร่วม
ต้องเอาหน้าเป้าตามมา
โอ้ยมันเสียของว่าบ้านมันเสียของ
มันบ่เสียดอกเดี๋ยวสิซิมมันเลยเบิ่ง สมแห้ง
หนึ่งสองสามอึบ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 
อืม
อืม
เสือเสือโคร่งเนาะ
อันนี้คือ กำลังเสือโคร่ง ไฟสีนอนบ่นี่อ่า
ฮะ โค้งใหญ่โยงหน่อยบ่ จ้ะ
เนี่ยมีโค้งใหญ่โค้งน้อย
<laughs> มีโค้งเดียวเหรอ
เสือหน่อยก็เสือใหญ่
เสือหน่อยเสือใหญ่
เอาไอ้ฝั่งนี้ก็ฝั่งนั้นก็ฝั่งนี้มันต่างกันยังไงครับ อ๋อ
น่าจะมีกับแก้มเนาะ ยังกินไร บ่
วันวิสาเด้โจ้มื้อนี้
บ่แม่นยังกินไรกับแจ๊เกลือ เออหอมว่ะ อืม
น้ำตาม Sunset
ของ
น้ำของน้ำโขงนี่
ตัวไหน
เป็นปานวลจันทร์ อ๋อ
อ๋อปลาเนื้ออ่อน ไอ
อ่ารับรับรับค่ะอันนี้อ่าลอง
ของดิบมีหยัง อย่าว่าน้ำเปล่าเด้
นี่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 แต่ว่าบ่เอาดอกอันนี้มากินแทนเฮา
เอียงอะไรย่ำเลย ไม่ จ้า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 
เอาน้ำเป็นไอ้ไป
น้ำเป น้ำเปลา
เอาข้าวผัดเอาเอาข้าวผัดจานใหญ่จ้ะ โดยโดยเอาผัดโดยก่อน เอเจียมาตอนเจียมาจะโดย
เป็นตลาด เย็นนะครับ มีอาหารของกิน ขนม ขาย นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะครับ วันนี้วันหยุดยาว นักท่องเที่ยวไทยและเทศ เป็นร้านผัดไทยนะครับ แต่ขายอยู่สปปลาว นี่ร้านลูกชิ้น อ๋อ ของทอดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาอุดหนุนร้านนี้นะครับ ถือว่าเป็นโซนที่น่านั่งมากมาก ตอนนี้เราอยู่ อะไรสักอย่างอยู่ท่าแขกนะครับ เป็นลานเบียร์ คนท่าแขกออกมา hang out กัน มีดนตรีสดให้ ชมด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวลูกค้าเยอะมากนะครับ โต๊ะเต็มต้องจองบางที่ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมอินทราอินทิรา คาคาเฟ่แล้วก็เป็น restaurant แล้วก็ยังเป็น hotel อีกนะครับ สำหรับ อินทิรานี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับ The Rock View Point นะครับ เจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกัน เราจอดรถอยู่กลาง แยกไฟไม่มีแดงนะครับ มีร้านไก่ เค เอฟ จี ด้วยข้างหน้านะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขง ลูกค้าแปดโมงครึ่งนะครับ ลูกค้าเต็มร้านเลยครับตอนนี้ มาดูด้านในร้านกันนะ แต่ตกแต่งเป็นสไตล์ร็อกหน่อย แล้วก็ร่วมสมัยนิดนึง มีไม้ประกอบด้วยอ๋อ Hotel The Rock Challenge ท่าแขกเช้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงแรม ผู้หญิงต่างๆนะครับ ที่ได้เกิดการเข่นฆ่ากันแล้วทหารเขาบอกว่าฝรั่งเศส The French Empire นะครับ Kill children and pregnant women and children into the a well on twenty-first of March nineteen forty-six นะครับ ข้างหลังนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นจุดที่เขาเป็นน้ำสางบอกทิ้งเด็กลง เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เดี๋ยวกลับกล้อง โอ้ มันลึกอยู่นะครับ เขาบอกเป็นน้ำสร้าง บ้านเขาก็น้ำสร้างแล้ววะ เอ้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กลางเมืองท่าแขกเลยนะครับ เพราะว่าพวกจักรวรรดิฝรั่งฆ่าเด็กน้อยและแม่ม่ายทิ้งลงถ้ำน้ำสร้างเนี่ยครับ น้ำสร้างในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา หนึ่งเก้าสี่หก อ่า ตอนนั้นฝรั่งเศสก็เข้ามาล่าอาณานิคมนะครับ ยึดสปปลาวเป็นของตัวเองตั้งแต่สมัยนั้นก็ตึกราบ้านช่องอ่าในบริเวณนี้หรือทั้งประเทศลาวก็จะเป็นการตกแต่งแบบการก่อสร้างแบบฝรั่งเศส ถ้าถ้าที่ได้เห็นตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาทานข้าวอยู่โรงแรมอินทิรา อินทิรานี่เป็นโรงแรมที่เป็นเจ้าของเดียวกันกับ The Rock Viewpoint นะครับ จุดผาม่านซิปไลน์นะครับ ถ้าใครจะมาเล่นก็สามารถพักที่นี่ได้ มีส่วนลดด้วยนะครับ เขาว่าพักนี้อินทิรา Hotel Restaurant where the world sleep นะแต่ว่าน่านอนมากนะครับ Where the world sleep สมาชิกของเราก็นั่งรอในร้านอาหารเลยนะครับ เป็นไงครับสมาชิก
หิว
หิวแล้วนะครับ
อยากกินจุ
อยากกินจุมีเมนูจุด้วยนะครับอยู่นี่ เมื่อคืนไปเป็นยังไงบ้างครับ
ไปใส่
เอา ไม่ได้ไปบอก
ไปต้นตาลรีสอร์ทเอ้ยไปต้นตาลไม่ได้ไป
เออต้นตาลรีสอร์ท ต้นตาลคนเยอะนะครับเมื่อคืน
เออพลาดพลาดพลาด
ขาดขาดเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน ตอนนี้ทีมงาน อ๋อ ปีไอ อ๋อครับครับโอ้ลืมปีเลยเหรอปีอยู่ในรถ ตอนนี้เรามาถึง จุด บริการนักท่องเที่ยว ถ้ำนางแอ่นแล้วนะครับเสียค่าบัตรเข้าไป รถสองคันคนห้าคนแสน แสนตั้งแต่แสนแสนห้าหมื่นกีบ ไปแล้วบอกว่าให้เอาปี้มาให้เจ้าหน้าที่แลก
สามพันห้าสามพันห้าต่อคน
ถ้ำนางแอ่นจะมีร้านกาแฟนะครับมี เครื่องเล่นให้เล่น ทั้งซิปไลน์นะครับปีนเขา มี ถ้ำนางแอ่น ถ้ำนางแอ่นเคฟ มีไก่ย่างห้าดาวบริการด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่มี อาหารเครื่องดื่มบริการเยอะ ไก่นี่มันบอกครับก็เอานี่มามาถอดเลยหมดครับไก่นี่
แม่นอันนี้ก็แก่ได้หยาบ
อืม ไก่แจ้ ไก่แจ้ห้าดาวนะครับ
แต่ยังบ่เป็นนี่บ่แซ่บต้องข่าปลา แต่นั่น ก้อย โอ้ ทางขึ้น ฮะ เดี๋ยว
สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวออกมามากินกาแฟ ถ้ำนางแอ่น ถ้ำ ถ้ำแอ่นมิวชี เขาได้ออกบ่ได้เฮ็ดยังไงโจ
เขาเป็นเมียอาบังนะ โจ้เขาเป็นเมียบัง
ฮอดแล้วถ้ำนางแอ่น เอาปีแรกเขานะครับนี่หาใบ
ก็ได้ นี่แหละ เชื่อป่ะครับ
เอาเร็วๆเพิ่นมีไก่อ้อมเลี้ยงวันนี้
ปากถ้ำนางแอ่นนะครับ มีเอียนนำเลยนะเห็นใช่ไหม ว้าว อันนี้ทางออกมันบ่เนี่ย จะเดินตามทางเข้าไปนะครับ โอ้ เป็นโถงถ้ำที่ ค่อนข้างจะกว้างเลยแหละนะครับ อากาศภายในก็จะเย็นเย็น จะมีน้ำซึม ตลอดทั้งเส้นนะครับ ประดับด้วย ไฟตุ่มกา สีสันหลากหลาย อากาศสดชื่นนะครับ ในถ้ำนี้ไม่มีกลิ่นค้างคาวกลิ่นขี้มูลค้างคาวเลย ห้ามเข้า ห้ามเอาวัตถุมีค่าออกจากถ้ำเด็ดขาด ว้าว น้ำซึม โอ้ สวยเลยนะครับ พอติดไฟมันก็สวยนะ มิสเตอร์ เสียงเรียบ เมืองเนี่ย สีวลึงสีวลึง อ๋อ เสียงเรียบสีวลึง สีวลึงนะครับเป็นหินสีวลึง มากกว่าหก หกถึงเจ็ดเมตรนะครับเพดานถ้ำสูงอยู่นะครับเนี่ย มาทั้งทีก็ต้องลงไปให้สุดนะครับ มุมกล้องอาจจะดูเป็นถ้ำที่เล็กๆนะครับแต่ของจริงมันค่อนข้างจะใหญ่มาก ทางเข้ามาทางเรือก็ได้นะครับมามีเรือพาย สามารถนั่งเรือ นั่งเรือเข้าไปในถ้ำได้ด้วย ใช่ไหม เข้าไปอีกได้ ลอดถ้ำเลยนะครับเรือ ทางออกทางออกที่เดิม
ออกที่เดิม
โอ้เหนื่อย